เดี๋ยวคลิปนี้จะมารีวิว โปรเจคเตอร์ Epson นะครับ ตัวนี้เป็น เอส ศูนย์ ห้า นะครับ ฉายกลางวันนะครับ นี่นะครับ ให้เห็นก่อนว่าเราให้ดูการสู้แสงของเขานะครับ เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ นี่นะครับ พอได้ไหมครับพี่น้อง ราคา สี่พัน บาทครับ มีมาสองเครื่องนะครับ นี่เลยนะครับ เอ็กซ์ ศูนย์ ห้า นะครับ อันนี้ เอส ศูนย์ ห้า นะครับ รุ่น X กับรุ่น S นะครับ ให้ราคาเท่ากันเด้อนะครับ แสงเท่ากันนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับผม ในราคา สี่พัน บาทครับผม ฉายสู้แสงเลยครับนี่ คุ้มมากใครได้ไปนะครับ กลางวันเลยนะครับนี่ ฉายกันอย่างนี้เลยครับ ให้เห็นเลยนะฮะว่าถ้าว่าปิดไฟแล้วมืดจะชัดขนาดไหนนะครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจโทรมาได้นะครับ ในราคา สี่พัน บาทครับผม รับเองเด้อ ค่าจัดส่ง หนึ่งร้อย บาทครับ